สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นี่นะคะ เมย์จะพาทุกคนไปทัวร์ eleven A M Cafe and Space ก็หลังจากที่เราทำมาได้แบบหลายเดือนมากเลยนะคะ ก็ตอนนี้เนี่ยด้านในเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ แล้วก็พร้อมเปิดเต็มทีแล้ว เอ๊ะพร้อมเปิดไหมใช่พร้อมเปิดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปแบบชมคร่าวๆว่าด้านในเป็นยังไง เพราะว่าคลิปก่อนๆอ่ะก็คือเห็นภายนอกไปแล้วใช่ไหมคะว่าเป็นประมาณไหน แต่ว่ายังไม่ได้เห็นด้านในว่าตกแต่งยังไง ก็เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยที่เป็นมุมอะไรนะกำแพงเวลาของดิฉัน <laughs> ก็คือเสร็จแล้วนะคะโรยกรวดเสร็จแล้วแต่ว่ายังยังเก็บของไม่เอ้ย
ไม่ใช่ต้องถ่ายตรงนี้ไม่ได้ไม่เตรียมเอาเหรอ
โรยกรวดเสร็จแล้วนะคะ สามารถมายืนถ่ายรูปกับกำแพงเวลาตรงนี้ได้ ก็มีนาฬิกาเรือนใหญ่อยู่ตรงนี้ เพราะงั้นก็ให้ถ่ายรูปได้จุกๆเลยนะจ๊ะ อย่าถ่ายลงข้างล่างนะ
คือจริงๆเป็นจังหวะแบบตกแต่งอะไรเสร็จหมดแล้วแต่ว่าข้าวของก็คือยังเก็บไม่ได้เรียบร้อยนะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรพาทัวร์ก่อน
ทุกคนตรงนี้ก็คือมุมกระจกนะคะ มุมแบบว่าเป็นมุมหน้าบ้านเนาะ อันนี้เป็นมุมหน้าบ้านเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็คือเขามีการแบบว่า paint ลายนะคะ ซึ่ง quote อันนี้ก็คือเป็น quote ที่เมย์แบบเลือกมาจริงๆเลือกไม่ได้หลาย quote มาก แล้วก็เลยให้ทุกคนรอบตัวช่วยกันโหวตแล้วก็เสียงก็เป็นมติเอกฉันท์ว่าทุกคนชอบ quote นี้กันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อันนี้มาช่วยกันระบายกับเพื่อนอ่ะ ก็จะเป็นคำว่า the best time for new beginnings is now
แปลว่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้
เอาอีกแล้วนะ
ก็บอกว่าแบบเอ้ยช่วงเวลาที่ดีที่สุดสำหรับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเนี่ยก็คือตอนนี้นี่แหละนะเมย์เชื่อคำนี้จริงๆคือเหมือนแบบคิดอะไรก็ทำเลยแล้วก็อย่ามัวรอเวลาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคาเฟ่เราก็เสร็จแล้วหลังจากที่เมย์คิดอยากทำปุ๊บลงมือทำเลยแล้วก็เสร็จแล้วถึงแม้จะผ่านมาหลายเดือนหน่อยแต่เสร็จแล้วนะจ๊ะ open นะคะ daily นะคะ สิบเอ็ด เอ เอ็ม ถึงหนึ่งทุ่มเออ
เดี๋ยวเวลาปรับเปลี่ยนไหมเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันแต่ว่าเบื้องต้นเป็นประมาณนี้ก่อน
เชิญเข้ามาเลยครับ เข้ามาเนี่ยนะคะก็คือจะเจอเป็นโถงแบบว่า double space นะคะที่เราทำไว้นะคะก็แล้วก็มีเก้าอี้ด้านหน้านะสำหรับใครแบบนั่งกินลมชมนกชมไม้
มีไหมมีถนนอยู่ตรงนี้แต่ว่าก็
มานั่งกินตรงนี้ได้นะคะคือเหมือนเฟอร์นิเจอร์ที่เนี่ยเมย์เป็นการแบบ mix นะเดี๋ยวพาดูทุกคนก็จะเห็นว่าเฟอร์นิเจอร์แต่ละที่อ่ะก็คือไม่เหมือนกันแต่ละที่ก็คือแตกต่างกันไปแล้วก็แบ่งเป็นแบบเป็นโซนๆคือถ้าดูภาพรวมอ่ะก็คือมันเป็นโทนแบบอ่ะถ้าดูสีเฟอร์นิเจอร์เป็นโทนไม้เขาเรียกว่ามีความ homey อะไรอย่างเงี้ยเมย์รู้สึกว่าแบบเออทำหน้าต่างเป็นกรอบไม้แล้วก็ให้รู้สึกเป็น feel เหมือนอยู่บ้านด้วยเออประมาณนี้ก็เลยเป็นเป็น feel ไม้ๆหน่อยอะไรอย่างงี้นะคะตรงนี้นี่นะคะน่าจะเป็นโซนให้ลูกค้าได้นั่งรอคิวกันตรงนี้นะเพราะว่าถ้ามีช่วงที่แบบคิว run ไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีที่ให้นั่งรอหรือไม่ก็นั่งนั่งรับประทานนั่งเล่นตรงนี้ได้นะคะเพราะว่าเป็นม้านั่งยาวๆเลยแล้วก็ด้านนี้นะคะเป็นเหมือนแบบผนังปูนเปลือยทั้งหมดแล้วก็เป็นเจาะช่องทะลุถึง glass house ซึ่งเดี๋ยวเราค่อยไปแวะมาฝั่งนี้ก่อนดีกว่าทุกคนฝั่งนี้นะคะก็คือโซนขายของนั่นเองนะคะอย่างที่เมย์เคยแบบเกริ่นไว้นะคะว่าเมย์เองเนี่ยทำแบรนด์ eleven A M ที่เป็นการทำพวกเสื้อผ้าด้วยนะคะก็คือจะมีชุดมีเสื้อผ้ามีกระเป๋าเดี๋ยวมีหมวกมีรองเท้าอะไรเงี้ยตามมาเป็นคอลเลกชันไปเรื่อยๆซึ่ง คอลเลกชันแรกๆเนี่ยนะคะก็จะมีเสื้อแจ็คเก็ตเพราะว่าเมย์แบบใส่แจ็คเก็ตบ่อยนะคะแจ็คเก็ตเนี่ยมีแจ็คเก็ต crop อ้าวอยู่ดีขายของเหรอคือจริงๆอ่ะได้ทำการขายของไว้แล้วกลุ่มหนึ่งเดี๋ยวเราขอแบบ flashback เวลากลับไปในวันที่เมย์ได้ทำการแบบถ่าย shooting ของของแบรนด์นี้ได้ปะ ไปดูกันค่ะ
เนี่ยค่ะผ้ามันจะแบบเขาเรียกว่ามันมันด้วยความมันเป็น cotton ร้อยมันก็จะแบบหนาหน่อย
คือเมย์รู้สึกอันนี้ก็ไม่ได้แบบไม่ได้แย่แบบมันก็สบายดีอ่ะ
อืม
มัน
รู้สึกโอเคกับ
เออมันก็ชอบนะแบบชอบแล้วอ่ะไม่ร้อนแบบไม่ร้อนเกินไปด้วยค่ะอันนี้ใส่แล้วร้อนหน่อย
โอเคได้เราจะได้บอกทางโรงงานว่าเนี่ยแบบเอาผ้าประมาณนี้ได้
อืมใช่ค่ะใช่ สวัสดีค่ะเมย์นะคะวันนี้เนี่ยเรามาถ่ายแฟชั่นวิดีโอนะคะแฟชั่นเซ็ตเป็นเสื้อผ้าแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาถ่ายแบบอยู่ด้วยกันทั้งวันเลย
Oh, baby, I love your madness. It's so.
ก็วันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาถ่ายแฟชั่นเซ็ตนะคะ shooting ให้กับแบรนด์ eleven เอ เอ็ม นั่นเองนะจ๊ะแล้วก็อันเนี้ยเสื้อที่ใส่อยู่คือหนึ่งในเสื้อยืดเป็นคำว่า tomorrow นะคะ the best time to do everything you had planned for today นะจ๊ะนี่นะคะมีกระเป๋าด้วยแล้วคือจะบอกว่ากระเป๋าจุของได้เยอะมากจริงๆมีกระเป๋าไซส์เล็กด้วยนะคะอันนี้ปักนะคะคำว่า I be bag
แต่ว่า
ไอแบ็ก
อันนี้ใส่ได้เยอะนะดูจิ๋วใช่ปะแต่ว่าแบบมี area ด้านข้างอย่างเงี้ยใส่ได้ทุกอย่างใส่ใจก็ได้จ้า จริงๆจะบอกว่าช่องใส่ของเยอะมากเลยนะ
ช่องด้านข้างก็คือใส่ของได้ ด้านข้างนี้ก็ยังใส่ของได้อีก ตรงเนี้ยตรงหูหิ้วก็ใส่ของได้
ขวดน้ำใส่ได้ไหม
ได้
กุญแจรถ
ได้
สมุด
สมุดเล็กๆได้
แชมพู
แชมพูขวดเล็กได้แต่ใส่รวมกันทั้งหมดอ่ะก็น่าจะได้นี่เป็นแจ็คเก็ตนะคะคือจริงๆว่าเมย์เป็นคนชอบใส่แจ็คเก็ตมากๆอะแล้วแจ็คเก็ตที่ใส่บ่อยก็คือเป็นแจ็คเก็ตสีขาวเพราะงั้นก็เลยเป็น crop สั้นอะแล้วก็มีแบบแจ็คเก็ตเต็มตัวด้วยมีปักโลโก้ที่ตรงนี้นะคะแล้วก็มีปักคำว่า
ตรงนี้
enjoy it all นะคะด้านหลังทุกคนจะบอกว่าเป็นแบบผ้ายีนที่ดีมากมันมีความยืดยืดแล้วก็แบบมีความบางแล้วมันก็ใส่สบายมาก
อยากให้รู้ว่ามันแบบยืดได้ด้วยอ่ะ มันบางแล้วมันก็ยืดอ่ะ
และตัวนี้นะคะเป็นแจ็คเก็ตแบบเต็มตัว เรื่องราวคือมีเดี๋ยวมีกางเกงที่เป็นแบบกางเกงเอวสูงผ้ายีนคือถ้าเป็นตัวใหญ่อะ enjoy it all นะคะจะปักที่แขนตรงนี้เฮ้ยแต่จริงๆคือผู้ชายถ้าไม่ได้แบบตัวใหญ่มากก็ใส่ได้นะเพราะว่าเหมือนออกแบบมาให้เป็นทรงแบบยูนิเซ็กซ์ประมาณนึงคือไม่ได้เป็นทรงผู้หญิงจ๋าเดี๋ยวดูขนาดเอาแล้วกัน
เพราะร่างกายแต่ละคนเนาะขนาดก็ไม่ค่อยเท่ากัน
เฮ้ยเท่ป้าเป็นคนเท่ๆเหรอ
งอ ซูมโลโก้ ออกมา มองกล้อง
ชัวร์
โชว์เสื้อ จะบอกว่าในส่วนของเสื้อ crop นะคะก็คือเมย์ทำเสื้อ crop มาเป็นสองสีคือสีเหลืองกับสีม่วงนะคะเป็นสีที่เมย์ชอบแล้วก็หาใส่ยากนิดนึงก็เลยทำออกมานะคะแล้วก็เหมือนมีลายสกรีนใช่ป่ะเป็นแบบโทนสีวินเทจอะเป็นคู่สีวินเทจอันนี้สกรีนคำว่า life is a soup นะคะ and I'm a frog จริงๆอันนี้เป็นเหมือนแบบวลีที่เขาแบบเหมือนพูดกันทั่วๆไปปะเป็นโจ๊กที่เขาเอาไว้ขำๆกันอะไรเงี้ยเมย์เจอตั้งแต่ที่อังกฤษแล้วแหละแบบเวลาอ่านแล้วมันแบบใช่เลยอะเออถ้าแบบชีวิตมันคือซุปอะฉันคือส้อมอะใช่เลยอะแล้วก็อันเนี้ยนะคะใส่กับอันนี้เป็นกางเกงยีนค่ะ เป็นยีนสีขาวเอวสูงนะเขาเรียกว่าขาทรงกระบอกเนาะคือผ้าเขาจะแบบยืดนิดนึงเป็นผ้าเดียวกันกับแจ็คเก็ตเลยอะทุกคนเพราะว่าเมย์ตั้งใจทำมาคู่กันนะคะอุ้ยเห็นปะ
อุ้ย
เห็น detail ด้วยอะมีปักคำว่า today I will do absolutely nothing นะคะ คงคอนเซปต์ดิฉันอีกแล้วค่ะ ก็คือวันนี้เมย์ตั้งใจที่จะไม่ทำอะไรเลย ไม่ทำอะไรเลย
Absolutely nothing ก็คือเราจะไม่ทำอะไรเลยอะไรเงี้ย
แต่ตัดภาพมาทำงานหนักมาก จริงๆเมย์เป็นคนที่แบบสะโพกค่อนข้างใหญ่อะเพราะงั้นก็เลยแบบจะทำกางเกงมาเผื่อสะโพกค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ
พี่เมย์สูงเท่าไหร่นะ
เมย์สูง ร้อยห้าสิบแปด ค่ะ แล้วก็
ร้อยห้าสิบแปด
สะโพกเมย์จริงๆประมาณ สามสิบแปด เอวเมย์อะประมาณ ยี่สิบห้า ช่วงยาวขาก็ของเมย์อะจะปิดแบบส้นเท้าพอดี แต่ว่าน้องนางแบบที่สูงประมาณ ร้อยเจ็ดสิบ กว่าค่ะ น้องใส่ก็จะขึ้นมาประมาณนี้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
แต่ไม่ถึงกับเต๋อเนาะไม่เต๋อ
ก็ยังไม่เต๋อมาก แต่จริงๆอะเมย์จะบอกว่าเมย์อะ
เมย์ลองพับใช่ปะเมย์ก็ชอบนะหมายถึงว่าแบบพับให้มันเป็นขาเต๋อๆหน่อยอะ
อุ้ยจะเหมือนใส่ชุดเรียนพิเศษเลยอะค่ะ
หรอแบลแบลป่ะประมาณนี้ อุ้ยจะบอกว่าสีม่วงน่ารักมาก อยากเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเมย์ได้ใส่สีม่วงเดี๋ยวเอาให้ดูว่าแบบสีม่วงน่ารักจริงๆ สีเหลืองก็น่ารักแบบใส่คู่กันแบลเวอร์ ไปฮะ เสื้อ crop อีกสีหนึ่งนะคะที่บอกไว้คือสีม่วงก็คือสกรีนคำเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าเป็นสีม่วงเป็นสีม่วงที่น่ารักมากเลยทุกคนเป็นสีม่วงวินเทจม่วงพาสเทลม่วงนมนมเออก็จะเป็นเสื้อ crop แบบนี้นะคะ
คิ้วๆเลยอะเป็นคนคิ้วๆ
กระเป๋าอันเนี้ยก็คือเป็นกระเป๋าไซส์กลางใส่ของได้เยอะมากเพราะว่าเมย์เป็นคนของเยอะใช่ปะ
กระเป๋าอ่ะสามารถแบบถืออย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมผ้าอย่างนี้ก็ได้นะคะปรับสาย
จะบอกว่าด้านในอ่ะก็คือจริงๆช่องใส่ของเยอะมากทุกคนมีตั้งแต่แบบฝั่งนี้นะแบบเผื่อใส่ของอะไรหยิบเร็วๆเนาะมีทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะคะแล้วก็พอเปิดอันนี้มีตัวเป็นแบบที่ล็อกอย่างนี้นะคะที่ล็อกจริงๆแบบพอล็อกอย่างเงี้ยสามารถแบบพับเก็บได้ถ้าของไม่เยอะเพื่อแบบกันของหล่นคือข้างล่างอ่ะเมย์ทำเป็นฐานไว้ให้แบบวางของได้เยอะพื้นที่ space มันจะเยอะแล้วทรงกระเป๋าก็จะเป็นทรงมากขึ้นอยู่นะคะแล้วก็ด้านในก็มีแบบช่องเก็บของด้วยแต่เป็นช่องเก็บของที่แบบจำแนกสัดส่วนของเฉยๆนะทุกคนไม่ได้เป็นช่องซิปนะคะแต่มีสองฝั่งเลยสองฝั่งอย่างนี้เลยคือใส่ของได้เยอะมากอันนี้พูดเลยอ่ะเดี๋ยวไปถ่ายแบบต่อแล้วอากาศร้อนมากลุยฮะ อ่ะอย่างที่เห็นนะคะก็มีเสื้อ crop มีอะไรเยอะแยะมากมายอย่างที่เมย์ใส่อยู่ก็เป็นของแบรนด์ eleven AM นะคะแล้วก็ใครสนใจก็คือมาซื้อได้ที่ร้านได้นะคะแน่นอนถ้าใครไม่ได้อยู่ขอนแก่นนะสามารถซื้อได้ที่เว็บนะคะเว็บไซต์นะคะมีขายออนไลน์มีส่งออนไลน์ด้วยนะคะเดี๋ยวเมย์ทิ้งข้อมูลไว้ให้ทิ้ง ไอ จี ของ Product ไว้ให้ด้วยนะคะ นี่นะคะก็คือจะมีเป็นกระเป๋าเป็นกระเป๋าสะพายนะคะด้านข้างแล้วก็ใส่ของได้เยอะมากคือถ้าทุกคนสังเกตกันนะก็คือจะเห็นว่าพวก Product ของแบรนด์ eleven AM นะคะก็จะมีเป็นเหมือน wording wording น่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบก็แปรเปลี่ยนไปตามแบบสิ่งของหรือว่าแบบคอลเลกชันไปนะคะอย่างนี้ก็จะเป็น Hey you got this นะคะหรือว่า I be back นะจ๊ะอย่างนี้เห็นไหมมี quote แบบ life is a soup and I'm a frog นะชีวิตมันก็
ทุลักทุเลบ้างในบางหนนะคะก็เป็นจังหวะงงๆในชีวิตแต่ว่าได้อยู่
ตรงนี้นะคะก็คือเป็นโซนแบบ self service นะคะก็คือดื่มน้ำดื่มท่ากันได้ตรงนี้นะจ๊ะ
ไม่รู้จะเริ่มรีวิวอะไรมารีวิวตรงนี้ก่อนได้ปะ
โซนเครื่องเสียงทุกคนอันนี้เป็นเครื่องเสียงที่เมย์แบบเมย์หิ้วเครื่องเสียงนี้มาจากอังกฤษนะคะแล้วก็คือจริงๆจะบอกว่าของหลายๆอย่างในร้านอะคือมันมาจากการแบบเดินทางของเมย์แบบเยอะมากๆเลยนะเดี๋ยวเมย์จะแบบ
เราเล่าแซมๆให้ฟังว่าอะไรมาจากที่ไหนบ้างนะคะอย่าง
อันนี้งงๆไม่ได้มาจากพัทยานะจ๊ะ มาจากอิตาลีนะเนี่ย คือเมย์ไปเมืองทะเลของอิตาลีอ่ะ แล้วก็เห็นอันนี้เลย อุ้ยน่ารักดีอะไรเงี้ย คือมันก็จะเป็นการแบบผสมผสานกันไปนะคะ แล้วก็มาถึงตรงนี้นะคะ ก็เป็นโซนเคาน์เตอร์แล้วจริงๆ เหมือนลูกค้ามาก็คือเดี๋ยวมาสั่งอาหารกันตรงนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าแคชเชียร์ตรงนี้แล้วก็มีตู้เค้กอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวพามาดูเหมือนแบบว่าด้านในกรุบๆเล็กๆน้อยๆกันก่อนนะคะ
ตรงนี้เนี่ยนะคะมีเครื่องทำน้ำแข็งนะคะ ที่ทำเองนะอยู่ร้านทำน้ำแข็งเองนะคะ แล้วก็ใช้แบบน้ำกรองสะอาดในการทำน้ำแข็งเออแล้วก็เป็นโซนเคาน์เตอร์ปกตินะคะ ไม่มีอะไรแต่ว่า
ใครมาลืมไว้อะข้าวต้มมัดอ่ะไม่ได้ไหมอันนี้งงจริงข้าวต้มมัดมาไงวะไม่ได้ขายนะทุกคน
แต่ว่าอื่นๆเนี่ยขอได้รับความขอบคุณนะคะนี่ อันนี้นะคะเป็นซิงค์ล้างจานจากเฮเฟเล่นะคะ จะบอกว่าเป็นซิงค์เดี่ยวที่ใหญ่มากเดี๋ยวมียกออกให้ดู คือใหญ่แบบ
ลงไปอาบได้เลยอะลงเอาตัวไปแช่ได้เลยแต่ว่าเอาไว้ล้างแก้วล้างจานล้างชามนะคะ
ในส่วนของพวกเมนูเครื่องดื่มเนี่ยเราได้ทำการแบบว่าทำสูตรคิดค้นสูตรกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเอาไว้มาดูกัน อี พี หน้าว่าที่ร้านมีอะไรบ้างนะจ๊ะ ก็ดูเป็นเหมือนแบบว่าพวกตกแต่งไปก่อนนะ เพราะว่า
โซนร้านเยอะมากแล้วร้านใหญ่มากไม่รู้คลิปจะนานหรือเปล่าทุกคนนะไปต่อ
จะบอกว่านี่คือโซนครัวนะคะ ซึ่งครัวเนี่ยเป็นครัวแบบครัวจริงจังเลยแหละ ครัวร้อนนะคะ แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมดเนี่ยที่จะมาบอกก็คือเมย์ใช้ของเฮเฟเล่นะคะ เตาอบไมโครเวฟอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เป็นแบบเครื่องใหญ่เลยทุกคน อันนี้ ส่วนนี้ก็เป็นเตาอบขนมนะคะ เตาอบต่างๆ ซึ่งเป็นเตาอบระบบไอน้ำอย่างดีเลยนะคะสำหรับใครที่อาจจะยังไม่เคยดู episode บ้านของเมย์ที่บ้านเมย์ก็คือเครื่องใช้ไฟฟ้าเฮเฟเล่หมดเลยนะคะ แล้วก็เขาเป็นแบรนด์เครื่องใช้ไฟฟ้าจากเยอรมัน เพราะงั้นก็คือคุณภาพแบบดีมากอ่ะให้ดูฝั่งนี้นะคะ มีเตาทอดด้วยนะคะ เตาทอดแบบจุ่มเหรอเขาเรียกว่าอะไร
ทอดเฟรนช์ฟรายทอดไก่อะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ใช่ทอดต่างๆ อันนี้ก็เป็นเตาแก๊สนะคะ เป็นเตาแก๊สแบบระบบหน้าจอดิจิตอลด้วย แล้วก็มีระบบแบบมือหมุนงี้ด้วย ซึ่งเตานี่นะคะก็คือเมย์ใช้เป็นสองเตาใหญ่สี่หัวแก๊สนะคะ แล้วก็เครื่องดูดควันของเฮเฟเล่เหมือนเดิมนะคะ อันนี้เวลาเปิดร้านเนี่ยคือมันจะใช้อะไรที่มันเป็น home use ไม่ได้หมายถึงว่า
กำลังแรงลมกำลังไฟกำลังการดูดควันอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเมย์ก็ไปเลือกรุ่นที่แบบกำลังในการดูดควันมันเยอะกว่าอันที่ใช้ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็เป็นซิงค์ล้างจานนะคะ จากเฮเฟเล่เหมือนกันแล้วก็ก๊อกจะบอกว่าดีตรงที่สามารถแบบดึงออกมาอย่างนี้ได้นะคะ แล้วก็แบบเอ้ย
เผื่อล้างทำความสะอาดตรงไหนตรงไหนอะไรยังไงนะคะแล้วก็หย่อนกลับไปเหมือนเดิม
เชื่อยังว่าทุกอย่างจริงเครื่องล้างจานเราก็มีครับของเฮเฟเล่เหมือนเดิมนะคะ อันนี้เป็นรุ่นเจสสิก้านะคะ ซึ่งอันนี้ก็คือเอาไว้ล้างจานปริมาณมากๆ คือเขามีระบบล้างแล้วก็แบบอบทำความร้อนฆ่าเชื้ออะไรเงี้ยอบแห้งได้ด้วยภาชนะสะอาดแน่นอนนะคะ ฝั่งนี้เป็นโซนสต็อกเก็บของนะคะเป็นห้องเก็บของแล้วก็ฝั่งนี้นะคะมีตู้เย็นซึ่งเป็นของอะไรไม่ได้เลยนอกจากเฮเฟเล่นะคะ ตู้เย็นเนี่ยก็คือเป็นหลักต่อเป็นสองประตูนะคะทำความเย็นสองช่อง ด้านหลังด้านหลัง อันนี้จะทะลุไปด้านหลังที่เป็นห้องน้ำแล้วนะคะนี่ระบบประตูด้านหลังของเมย์นะคะ เมย์ใช้เป็นระบบประตูดิจิตอลลูกบิดดิจิตอลนะคะของเฮเฟเล่เหมือนกันก็คือสามารถสแกนนิ้วมือเข้าหรือไม่ก็คือใช้คีย์การ์ดแตะหรือว่าใช้รหัสแตะได้ เดี๋ยวเมย์พาไปเดินดูแบบโซนนั่งเล่นเพิ่มเติมก่อนเนาะเพราะยังไม่ได้ดูโซนนั่งเล่นอื่นๆเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเมย์จะเริ่มพาทุกคนเดินเข้าฝั่งทางซ้ายของร้านนะคะคือจะเริ่มเข้าสู่โซน loft แล้วก็โซนแบบโมร็อกโก
อาจจะงงอาจจะงงชื่อนี้แต่ไปทีละโซนนะ
คือตรงนี้จะมีเป็นที่นั่งแบบปูนเปลือยนะคะเป็น loft แล้วก็จริงๆตรงนี้จะมีเป็นเหมือนแบบป้ายไฟนีออนซึ่งกำลังสั่งทำอยู่ตรงนี้จริงๆสามารถนั่งได้นั่งถ่ายรูปชิคๆชิลๆได้นะคะหรือไม่ก็นั่งรอกาแฟนั่งรออะไรตรงนี้ก็ได้มีโต๊ะมีอะไรให้นะคะมีช่องไว้ติดต่อสื่อสารกับฝั่งนี้หรือไม่ก็เอาไว้ส่องได้ค่ะพอส่องผ่านช่องนี้ทุกคนเจออะไรปะเจอความโมร็อกโกปะคะ
ค่อยๆแบบมองลอดช่องนี้ไปอะ
นี่นะคะก็คือจะเป็นโซน
โมร็อกโก
เดี๋ยวเมย์พาทุกคนไปเที่ยวโมร็อกโกกัน
เอ๊ะเมย์เคยไปยังอะแต่โมร็อกโกเป็นอย่างนี้ปะไม่แน่ใจเหมือนกันอะ
เป็นเป็นจังหวะเหมือนเมย์ตอนเมย์แต่งตรงนี้กับน้องผู้ช่วยก็คือเวลาช่วยกันทำงานในร้านน่ะต้องเรียกโซนให้ถูกเพราะว่าเวลาหากันจะหาไม่เจอหาของก็จะหาไม่เจอแบบ
กรรไกรอยู่ไหนอยู่โซนโมร็อกโกไปหากรรไกรอยู่ไหนอยู่ฝั่งลาดเท้าไปหาอะไรเงี้ยเพราะงั้นก็ต้องมีแบบชื่อเรียกโซนต่างๆซึ่ง
ความพรมเอยอะไรเอยของเราอยากให้ดูว่าก็คือจะมีความแบบสีสันซับซ่ามากเลยนะคะแล้วก็เมย์ก็ไม่ได้อยากให้ร้านแบบอาจจะจืดชืดไปอะไรเงี้ยเพราะว่าบางจังหวะเมย์ก็แบบชอบสีสันชอบความเยอะ
เห็นไหมเป็นคนย้อนแย้งปะเดี๋ยวเดี๋ยวก็เยอะเดี๋ยวก็มินิมอลเดี๋ยวก็อะไรก็ไม่รู้นะคะแต่ว่า
ก็คือแบ่งเป็นโซนไปอะอย่างตรงนี้คือเป็นโซฟานั่งสบายนะคะสามารถแบบใครมาเป็นกลุ่มมานั่งตรงนี้ได้นะคะแล้วก็เนี่ยจะมีอุ้ยยังไม่ได้เสียบปลั๊กให้ดูเลย หนึ่งสองน่ารักมากตรงนี้ก็คือมีแบบว่าความแบบแก่นเซียวเปรี้ยวซ่าอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้มาจากอิตาลีเหมือนกันนะคะเอ้ยขอโทษที
มาจาก Shopee
กำลังจะขั้นอยู่เลยว่ามันแปลกๆนะเพราะว่าจำได้ว่าสั่งมาจาก Shopee
สับสนคือมองไปอ่ะไม่เห็นของมาจากอิตาลีเมย์ก็เลยแบบ
เออเหมือนพรมนี้มาจากอิตาลีเลยอ๋อแต่ไม่ใช่ว่ะคือ
ไม่ใช่มันต้องผ้าคลุมโต๊ะนั้นจากอิตาลีอะ
โทษที
เอาใหม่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 ไปไปไป
คือเมื่อกี้ที่บอกคือผ้าเนี้ยมาจากอิตาลีหมดเลยเป็นผ้าดิบงงปะ
ตอนที่แบบตัดผ้าแบ่งคือทุกคนถามว่าเอาซื้อผ้ามาจากไหนคือแบบทุกคนคิดว่าซื้อแถวเนี้ยมี่ก็บอก
อ๋อไม่แม่มาจากอิตาลีเลยนะเนี่ยแล้วแม่ก็แบบ
อะไรมาจากไหนมาได้ไงอะไรเงี้ย
มันจะมีแบบอันนี้เขาเรียกว่าอะไรอะ
เอออะไรวะ
ผลโอ๊กเหรอมีบางส่วนที่เก็บมาจากอิตาลีหอบข้ามฟ้าข้ามน้ำข้ามอากาศมาแบบ
คนใช้มือออกจากสวนอะที่มันหล่นๆอะแล้วก็เอาใส่กระเป๋าเดินทางยัดแพ็คอย่างดีแล้วก็ขนกลับมาขอนแก่น
สรุปอะไรบินไปลำปางเต็มเลยเยอะกว่าที่อิตาลีด้วยดิฉันงงมากคืออย่างโคมไฟเนี่ยก็คือจะมาจากตุรกีนะคะแต่ล่าสุดไปเดินเจเจก็เจอ เออก็คิดซะว่าของเราแบบเขาเรียกว่า import มาแล้วกันเนาะแล้วเวลาเห็นน่ะมันก็ remind แบบย้อนถึงความทรงจำตอนที่เราได้ไปเที่ยวอย่างพวกโปสการ์ดอะทุกคนจะเห็นว่าแบบโปสการ์ดจริงๆเยอะมากเมย์แบบเป็นคนชอบสะสมโปสการ์ดมากๆส่วนหนึ่งจริงๆส่วนใหญ่เลยแหละมาจากที่อังกฤษแล้วก็มาจากที่แบบต่างประเทศเวลาเมย์ไปมาไม่รู้ซื้ออะไรก็ซื้อโปสการ์ดกลับมาตลอดนะคะเห็นตรงนี้ยังอะสรุปทุกคนเห็นตรงนี้ยังความโมร็อกโก
ก็คือคลิปนี้ปล่อยไปอะชี้เป้านะ
ชี้เป้าอะไร
ชี้เป้าหยิบกลับบ้านเนี่ย
ถ้าดูดีๆในนี้มีกล้อง
กล้องอ้อมร้านเลยแบบหลายสิบยี่สิบตัวเพราะงั้นก็
เดี๋ยวติดราคาไว้แล้วกันถ้าอยากได้ก็เอาไปจ่ายตังค์ด้วย และตรงนี้ที่คิดว่าแบบจัดเต็มแล้วนะคะอยากให้ทุกคนค่อยๆขยับมาพร้อมๆกันนะคะเพราะเรากำลังจะบินไปสู่เกาหลีจ้า ตรงนี้นะคะเป็นโซนมินิมอลนะคะ ก็คือเมย์เองก็ชอบความดิบๆของปูนเปลือย แล้วก็ชอบความแบบมินิมอลโล่งๆอะไรเงี้ย ตรงนี้ก็คือเป็นโซนเทาๆขาวๆเรียบๆไปอะไรเงี้ย เผื่อคุณผู้ชายมาหนุ่มๆมาหรือแบบ
คนแบบมินิมอลเก๋ๆมาก็คือยังสามารถมาสถิตอยู่มุมนี้ได้นะคะ
อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะเหล็ก คืออันนี้สั่งทำพิเศษเลยอะเมย์แบบอยากได้โต๊ะที่เป็นโต๊ะแบบมินิมอลแบบนี้มากๆ แต่ว่าหาซื้อไม่ได้เลยนะ
นู่นเลยถ่อไปถึงแบบโรงพับเหล็กใหญ่มากเพื่อแบบไปสั่งทำโต๊ะตัวนี้นะคะซึ่ง
หนักมากทุกคนนี้แบบเกือบร้อยโลอะโต๊ะเนี่ย คือตรงนี้ก็คือเป็นโซนแบบนั่งนั่งเดี่ยวก็ได้นั่งคู่ก็ได้นั่งคุยนั่งอะไรกันก็ได้นะคะ มองไปข้างๆนี่ก็คือจะเห็นแบบกระบองเพชรที่สามารถออกไปยืนถ่ายรูปได้ ลองดูตรงนี้ก็สบายนะสบายตาดี นี่นะคะก็เป็นเหมือนกิมมิคของที่ร้านนะคะ เพราะว่าเหมือนเมย์เป็นคนเหมือนชอบสะสมพวกอย่างที่บอกโปสการ์ดอันนี้มันเป็น wording เป็นคำหรือเนี้ยก็คือมาจากนิตยสารที่แบบเก่าๆอะไรเงี้ย ก็จะเห็นอะไรเงี้ยนะคะ ตกแต่งรอบๆร้านเลยนะคะ แต่ว่าก็คือจะปรับตาม mood ของโซนไปอย่างโซนนี้ก็คือจะเป็นโซนแบบ clean clean ขาวๆหน่อย เนี่ยมาจากฟินแลนด์นี่ไง
อุ้ยมองมูมินเหรอ
เออมูมินมาจากฟินแลนด์ครับ แล้วก็ด้านบนมาจากอังกฤษนะ Notting Hill Gate เดี๋ยวเดินถัดมานะคะ คือโซนฝั่งเนี้ยก็คือนั่งได้ประมาณแบบน่าจะหลายคนอยู่นะคะ แต่ว่าโซนถัดไปนะคะก็จะเป็นโซนแบบมีความ homey homey ขึ้นมานะคะ แล้วก็เป็นโซน glass house นั่นเองนะคะนี่
Think I might be over my troubles. Yeah, they've been there for so long now. Mm. 'Cause suddenly I think of tomorrow.
Glass house ก็คือมีมุมหลายมุมเหมือนกันนะคะ เป็นต้นว่ามุมนี้นะคะ ก็จะเห็นต้นไม้ของเรานะคะ แล้วก็มีมุมแบบ homey อยู่ตรงนี้ เป็น homey เวอร์ชันมินิมอลอ่ะ คือเหมือนจะตกแต่งด้วยพวกหวายๆอะไรเงี้ย แล้วก็แบบพวกผักตบชวามัดๆอะไรเงี้ยนะคะ ตรงนี้คือเมย์ติดม่านแล้วนะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวตอนกลางวันเนี่ย ถ้าแดดส่องลงมานะคะ คนอาจจะโดนแดดก็มีม่าน ปิดได้ก็จะร่มขึ้นนะคะ เย็นสบายขึ้นอ่ะเดี๋ยวเดินมาเรื่อยๆนะคะ ตรง glass house เนี่ยนะคะ เป็นโถงยาว ก็คือมีที่นั่งตามด้านข้างนะให้ทุกคนได้กินลมชมวิวมีม่าน อันนี้ปิดม่านไว้อยู่นะคะ มันก็จะมีความแบบแต่ละที่แต่ละอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีความแตกต่างกันไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่างที่เมย์บอกว่าเฟอร์นิเจอร์เป็นการแบบ mix and match ไปเห็นมาแล้วอุ้ยสวยจังหรือบางอันก็สั่งทำขึ้นมานะคะ อันนี้ก็จะเห็นได้ชัดว่าแบบเอ้ย มันมีความเหมือนแบบเขาเรียกว่าวินเทจขึ้นมาเนาะเมย์ใช้แอปจากนิตยสารเล่มเก่าๆแบบโบราณโบราณของต่างประเทศนะคะ ก็คือมันจะมี wording ต่างๆ เช่นแบบสถานะตอนนี้ก็คือมี single married is complicated it in relationship แล้วก็มี hungry แล้วก็แบบติ๊ก hungry ไปอะไรอย่างเงี้ย คือแต่ละจุดอะมันจะมี wording ที่ลิงก์กับภาพตรงนั้นด้วย ลืมให้ดูตรงเนี้ยแวะมาดูตรงนี้ได้ปะอย่างตรงนี้นะคะคือด้านบนอะด้านบนเป็นคุณป้าใช่ไหมน่ารักมากนะคะ แล้วก็ด้านล่าง not you I need food นะคะ แล้วก็เป็นอาหารด้านล่างอะไรอย่างเงี้ย ส่วนฝั่งนี้นะคะก็คือเป็นฝั่ง glass house ที่แบบมีความชุ่มชื้นเหรอเขาเรียกว่ามีความเขียวขจีเออ เป็นโต๊ะยาวนะคะเผื่อใครมาหลายคนกับเพื่อนหรือไม่ก็ใครมาเดี่ยวก็คือสามารถนั่งตรงนี้ได้เหมือนกันนะคะมีแบ่งฝั่งครึ่งนึงให้แล้วแหละนะคะ จะได้แบบมีความเป็นส่วนตัวฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่แบบมีความเยอะขึ้นมาหน่อยนะคะ เพราะว่าอยากได้ความรกความเยอะสิ่งประมาณนึงก็จะเป็นโซนดอกไม้ต้นไม้ด้านบนนี้ก็คือเป็นเขาเรียกว่าอะไรตะแกรงที่คุณพ่อทำให้อะเราก็ขึ้นมาติดตรงนี้ให้นะคะแล้วก็มีเอาต้นไม้มาใส่ก็จะได้มีความแบบสดชื่นขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ ฝั่งนี้นะคะก็จะมีความ homey homey นะคะ อย่างที่เห็นก็จะมีแบบเหล่าดอกไม้แห้งเอยอะไรเอยนะคะ แล้วก็อย่างพวกนี้มันก็จะเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์เก่าๆที่เหมือนเมย์ไปเลือกมานะคะ อันนี้เขาเรียกว่าผักตบชวานะทุกคน เป็นผักตบชวามัด คือมันลักษณะคล้ายๆหวาย แต่ว่าเหมือนน่าจะราคาถูกกว่า แล้วก็แบบน้ำหนักเบากว่าอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือเมย์ได้มาจากร้านเพื่อนนะคะ ก็คือเหมือนเป็นแบบเหล่าผักตบชวาต่างๆ มีเขาเรียกอะไร มีเสื่อมีสาดด้วยนะคะ มีเก้าอี้ ฝั่งนี้เนี่ยนะคะก็คือเป็นโซนให้แบบยืนถ่ายรูปตรงนี้ได้นะคะ เพราะว่าถ้าถอยๆมาตรงนี้เป็นกระจกนี่เป็นกระจกอยู่ตรงนี้ แล้วก็มันน่ารักอะเพราะว่ามันสะท้อนเห็นทั้งแบบหน้าต่างด้านหลัง แล้วก็เหล่าต้นไม้ด้านบนนะคะ อ่ะอันนี้นะคะก็จะมีความแบบว่าความ glass house แล้วก็ยังคงคอนเซ็ปต์โบสถ์การและแบบ wording ต่างๆอยู่ดีนะคะเผื่อนี้ต้องนั่งคนเดียวนั่งหันหน้าเข้ากำแพงเอยเงาเงาเอยก็คืออะไรเป็น happy days ไปนะคะแล้วก็เป็น I'm dating myself ก็คือดิฉันกำลังอะไรคะเดทกับตัวเองอยู่อะไรอย่างเงี้ยเอ้ยมันแบบน่ารักดีนะ wording ต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นความสดสดชื่นที่แบบพอได้นั่งก็สบายตาสบายใจ ฝั่งนี้ออกไปเป็นห้องน้ำนะคะ ก็อยากดูไหมผ่านๆได้ปะ
ไปดูหน่อยก็ได้เออ
เฮ้ยตรงนี้เห็นปะ ตรงนี้นะคะก็คือมี wording ที่เขียนกันเองนะคะ น้องผู้ช่วยเขียนให้คือคำว่าผลัก แล้วก็ดึงอยู่ข้างนอกปะ ผลัก ด้านหลังนะคะ ก็คือเจอสวนที่แบบมองมาจาก glass house ก็เห็นสวนนะคะ แล้วก็เป็นห้องน้ำนะทุกคนมาห้องน้ำเป็นหญิงชายครบถ้วน ประมาณนี้นะคะ ห้องน้ำ
จบการรีวิวห้องน้ำค่ะ
ด้านรอบๆข้างนี่นะคะ คืออยากมาเดินเล่นชมนกชมไม้ก็ย่อมได้ เพราะว่าเรามีต้น อันนี้คือต้นหลิวหอม เพราะว่ามันมีกลิ่นหอมด้วยอะทุกคนแบบไล่ยุงได้ด้วยเขาบอก แต่สรุปอะไร
ย้ายเข้าไปอยู่ในร้านไงเพราะว่าข้างนอกมันมีต้นริวหอม
ทุกอย่างในร้านอ่ะก็คือหาเองหมดเลยอ่ะ
ไปตามซื้อของไปซื้อวัสดุก่อสร้าง ไปดูต้นไม้ ไปดูจานชาม บางวันก็คือต้องไปดูสายยาง
ถ้าสังเกตดูดีๆคือเมย์เนี่ยแทบจะแบบหลุดไปจากวงจรโซเชียลเลยแทบจะไม่ได้เล่นเลยคือยังลงรูปยังอะไรปกติแต่ว่าแบบเวลาในการเล่นลดลงเยอะมากๆนะคะเพราะว่าต้องโฟกัสกับการทำร้านเหมือนแบบมันได้ประสบการณ์เยอะอะได้รู้ว่าแบบกว่าจะมาเป็นแต่ละอย่างอะมันต้องแบบผ่านขั้นตอนเยอะมากหรือแม้กระทั่งแบบไฟอย่างเงี้ยระบบไฟในร้านเมย์ก็ต้องเปลี่ยนเป็นไฟสามเฟสจากที่บ้านเดิมที่ซื้อมาเขาเป็นไฟแบบหนึ่งเฟสหรือสองเฟสไม่รู้อะ
คือมันหลายอย่างที่ต้องไปเรียนรู้กันอะไฟสามเฟสเมย์ก็ต้องไปศึกษาใหม่ว่าอะไรคือไฟสามเฟสวะคือแล้วทำไมต้องเปลี่ยนเป็นไฟสามเฟสนะ
หรือแม้กระทั่งแอร์อย่างเงี้ยก็ต้องเลือกแอร์เองไปหาคนมาติดตั้งแอร์ก็ต้อง
ระบบแอร์คืออะไรแอร์แบบมีระบบไหนบ้างสี่ทิศทางสองทิศทาง
คือเรื่องทุกอย่างมันจุกจิกมากเนี่ยอะอย่างกวดกวดมีกี่ไซส์กวดมีกี่กี่ขนาด
โอ้โหแบบเรื่องเยอะมากทุกคนแต่ว่า
ได้เรียนรู้อะไรเยอะมากๆจากการทำร้านนะคะแล้วก็รวมไปถึงแบบแม้กระทั่งการทำสูตรกาแฟการเรียนทำกาแฟเชื่อป่ะว่ามีวันหนึ่งที่ไปลองสูตรทำกาแฟแล้วก็คือแบบมึนเลยอะเมาเลยอะ
เมาแบบเมาน้องผู้ช่วยก็คือกลับบ้านไปคือแบบอ้วก
อ้วกแตก
ประมาณนี้แต่ว่า part ของเครื่องดื่มและ detail ของต่างๆในร้านที่เป็นแบบอาหารการกินอะเดี๋ยวเมย์จะมารีวิวแยกนะคะวันนี้ก็คือดูเป็นแบบภาพรวมของร้านไปก่อนแล้วก็ด้านในไปก่อนนะคะเดี๋ยว อี พี หน้าน่าจะมาว่ากันเรื่องของเมนูและเครื่องดื่มต่างๆที่เราลง มือลงแรงในการเรียนมานะคะ ฝากร้านไว้ด้วยนะคะ ใครที่อยู่ขอนแก่นนะแวะมาได้นะคะ eleven เอ เอ็ม Cafe and Space นะคะ อยู่แถวกลางสดานะคะ อยู่ตรงข้ามสนามเทนนิสศรีชาพันธ์นะคะ หรืออยู่ตรงข้ามสนามเอ่อฟุตซอล หรือถ้าให้ง่าย search Google Map มาได้เลยนะคะ eleven เอ เอ็ม Cafe and Space นะคะ ต้อง search ผ่าน Google Map นะ ถึงจะตรงนะคะ แล้วก็ฝากแบรนด์ด้วยละกันเนาะ เสื้อผ้ากางเกงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แวะไปช้อปปิ้งออนไลน์กันก็ได้นะคะ ถ้าใครไม่ได้อยู่ที่ขอนแก่น ไปดูกันได้แล้วก็ฝาก ไอ จี ร้านด้วย อุ๊ยหลายที่มากเลยอะฝาก ไอ จี ร้านด้วย ฝากแฟนเพจร้านด้วย แล้วก็ฝากคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะคะ ดูแล้วก็ถ้าชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ โอ้ยเหนื่อยมาก เดี๋ยวพูดไปเดี๋ยวจะหาว่าบ่นอ่ะ แต่แบบคือหมดพลังจริงอ่ะทำร้านแบบไม่เหมือนทำบ้านด้วย คือเมย์เคยผ่านช่วงที่ทำบ้านมาใช่ปะเมย์คิดว่านั่นเหนื่อยแล้วอ่ะ เราน่าจะทำร้านได้แหละ คนละเรื่องเลยคือ
ทำร้านคือมันต้องดูเรื่องระบบ มันต้องดูแบบคิดเผื่อคนที่มาคิดเผื่อลูกค้า
เฮ้ยสุดๆเลยอะทำร้านคือแบบใช้พลังงานสุดยอดเลยแต่ก็สนุกเหมือนกันนะคะอ่าร้านนะคะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะทุกคนน่าจะเปิดเดือนกันยายน ซึ่งถ้าคลิปนี้ตัดเสร็จทันแล้วรู้วันเปิดเดี๋ยวขึ้นไว้ให้เลยว่าเปิดวันนี้มากินกันได้นะคะ ใครอยู่ขอนแก่นแวะมาได้นะคะ เดี๋ยวจัดโปรโมชั่นให้จุกๆเลยจ้า
อยู่ร้านทุกวันไหมคะ
อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ ช่วงแรกอะอยู่ทุกวันชัวร์เจอเจอทุกวันแน่ๆนะคะ อาจจะมีบางวันที่ต้องไปถ่ายงานแต่ว่าจะพยายามอยู่ร้านทุกวันเพราะว่าต้อง run อะไรหลายๆอย่างเองเยอะเหมือนกัน ก็อยากเจอทุกคนด้วย ยังไม่เคยเปิดร้านเหมือนกันยังไม่รู้ว่าแบบไว้บรรยากาศเป็นยังไงแต่ว่าอยากเจอทุกคนอยากเจอทุกคนมากันได้นะคะ eleven เอ เอ็ม Cafe and Space จ้า วันนี้นะคะเมย์ขอตัวไปแล้วนะคะ เอาไว้มาเจอกันใหม่
โอ๊ย อุ๊ย ติดป้าย รับสมัครงาน
ใครสนใจมาสมัครบาริสต้าและพนักงานประจำร้านสมัครมาได้นะคะกำลังหาพนักงานอยู่จ้า
ใครดูจบคอมเมนต์ว่า อะไรดี คอมเมนต์ชื่อร้านมาว่า eleven เอ เอ็ม Cafe and Space made my day hooray hooray เมอามาแล้วจ้า
พี่มันยาวไปอ่ะ คนไม่รู้อ่ะ
เอาเชื่อป่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมีคนเมนต์เลยรู้ป่ะ เมย์มั่นใจว่ามีคนดูถึงตรงนี้ แล้วก็ใครคอมเมนต์คำนี้ได้ เดี๋ยวกดหัวใจให้เลย
eleven เอ เอ็ม Cafe and Space made my day Hooray hooray ไม่เอามาแล้วจ้า
คนเขาตีเทนนิสเขามองกันใหญ่เลยไปไปเถอะ ไปเถอะไปเอายัง
เอาแล้ว เอาเลย
สวัสดีค่ะ รับอะไรดีคะ?